วีรชนทหารกล้าผู้เสียสละชีวิต เพื่อความเสียชีวิตจาก สถานการณ์ในพื้นที่ อำเภอจะนะนะครับจังหวัดสงขลาเพราะนั้นในจึงได้ เตรียมการนะครับแล้วก็จัดสถานที่ ชานายกรัฐมนตรีผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่จะมอบเหรียญบางระจัน มอบใบประกาศเกียรติคุณและมอบเงินช่วยเหลือ เงินกองทุนช่วยเหลือกำลังพลกองทัพบกจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เงินช่วยเหลือในนาม พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ครับ ยูนเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ครับเมื่อเมื่อคุณแม่รับรับแล้วถอยไปนิดหนึ่งถอยไปนิดหนึ่งนะครับ ขอขอบพระคุณ ท่านผู้บังคับบัญชานะครับทั้งในส่วนของทหารตำรวจผู้จัดสถานที่ อำนวยการอำนวยความสะดวกในด้านของการจัดพิธี คือมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองนะครับ ซึ่งมีท่านพลตรีอดิศักดิ์ประชากิตติคุณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองนะครับให้ ต้อง ปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดนะครับปฏิบัติตามมาตรการของ หน่วยเหนืออยู่นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะได้ สิ่งที่เราเคยคุ้นเคยนะครับก็อาจจะ ครับในโอกาสนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาในแถวแรกก่อนนะครับ ได้ ตั้งแถวเพื่อ รดน้ำศพตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะได้
เป็นป้าหรือเป็นอะไรครับ
เป็นอาค่ะ
เป็นอา เจอน้องครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อะครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะพอดีเขาไปเฝ้าพ่อเขาเข้าโรงพยาบาล
ครับผม
ครับ น้องเขามีมีลางบอกเหตุอะไรก่อนหน้า
ครับ
ไม่มี
นั้นไหม
ต่อไปจะซักซ้อมเหมือนเสมือนจริงนะครับ
เลยค่ะเมื่อเมื่อก่อนวันนั้นก็ยังโทรคุยกับแม่เขาเลย
ต่อไปซักซ้อมเสมือนจริงนะครับ
ค่ะ
ปกติน้องเขานิสัยร่าเริงไหมหรือว่ายังไง
อ๋อค่ะไม่ไม่นั่นใครหรอกแต่ว่าเขาสู้นะแต่ก็อย่าทำเขาแต่เขาจะไม่ทำเพื่อนก่อน
เรียนพลโทเกรียงไกรศรีรัตน์แม่ทัพภาคที่สี่
น้องน้องเขาอะครับอ่าเป็นทหารมานานหรือยัง
ผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ประธานในพิธีและผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับ
ประมาณสักห้าหกปี
อ๋อตอนนี้ยศ
ตามที่ได้เกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ หกกรกฎาคมพุทธศักราช
ยศสิบ สิบเอก
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ๋อแต่น้องเขากลับบ้านบ่อยไหม
เวลาสิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที
บ่อยค่ะ
กองร้อยทหารราบที่
ก็คือเหมือนเหมือนเขามีครอบครัวหรือว่ามีแฟนมี
สองห้าสามหนึ่งหน่วยเฉพาะกิจ
ไม่มี
ลูกอะไร
สงขลาสี่ศูนย์
มีแฟนแล้วมีแฟนแต่ว่ายังไม่มียังไม่ได้แต่งงาน
หน่วยเฉพาะกิจสงขลาได้จัด
ไม่มี
ทีค่ะ
กำลัง
กำลังจะนากำลังดูใจอยู่
ได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบแหล่งหลบ
แต่งงานหรือยัง
ยังค่ะ
ซ่อนที่พักพิง
กำลังจะแต่งหรือว่า
ผู้ก่อเหตุ
ค่ะ
ยังยัง
รุนแรง
กำลังจะแต่งเตรียมเตรียมงานจะแต่งนั่นแหละ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านสันติสุขนะครับ
อ๋อเตรียมงาน
กำลังคบ
ณบ้าน
ไม่กำลังคบหา
เมื่อ
ลางาหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านด่านอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
ดูใจว่าจะแต่งงานกันนั่นแหละ
แต่ปกติน้องเขาก็
ขณะเข้าตรวจสอบพื้นที่
นิสัยร่าเริงแจ่มใสใช่ไหม
ได้ถูกผู้ก่อเหตุรุนแรง
ค่ะ
ไม่
ไม่ทราบกลุ่มได้จุดชนวนระเบิดแสวงเครื่อง
พอพอรู้แบบเนี้ยครับ
และระเบิดเป็นเหตุให้กำลังพลที่ตระเวนลาดตระเวน
ครั้งแรกที่
พอรู้
เจ้าหน้าที่โทรไป
ดังกล่าว
ถึงอ่ะ
บอก
บาดเจ็บสามนายและเสียชีวิตหนึ่งนายคือสิบเเอกนิติพจน์เพชรรัตน์
ก็ ช็อกเลยแหละ เพราะว่าเขามา
อายุ สามสิบเอ็ดปี
มาทำงานเนี่ยนึกถึงสิ
ครับ
มากับลูกเราแหละ
ครับท่านผู้มีเกียรติครับเพื่อเป็นคำประกาศเกียรติคุณแห่งความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ของวีรบุรุษ
นี่ก็แล้วว่าเป็นอาเขา
ฝากอะไรถึงพวกผู้ก่อการร้าย
ทหารกล้าท่านนี้นะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญพลโทเกรียงไกรศรีรัตน์แม่ทัพภาคที่สี่ผู้ในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ประธานในพิธีได้กรุณาวางเหรียญเคารพศพจำนวนสามพวงหรีดตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
<laughs> อย่าไปเลยใครทำอะไรก็ได้นั้นแหละไม่ต้องตกใจ เพราะอันนี้มันไม่ได้ทำเพื่อน แค่เขานอนอยู่บนแคร่นั้น แต่ว่านี่เขาบอกคงคนน้อยด้วยนะ
ครับ
วางเหรียญเคารพศพในนามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะเราก็ยอมรับสภาพนั้นแต่ว่าคนที่ทำนั้นก็ขอให้ผลกรรมนี้เลย
นายกรัฐมนตรีผู้ในการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กับพวกน้องของมันนั่นแหละ เราไม่ได้แจ้งเพราะเราก็เป็นลูกหลานของของพ่อท่าน
เดี๋ยวพอพออ่านจบนี้ต้องฟังมาเลย
นะ กรรมใดใครก่อคนนั้นก็พบเองแหละ นะ
เขาก็มีความพยายามที่จะ ก่อเหตุอยู่ตลอดเวลาของกลุ่ม ผู้ก่อเหตุรุนแรงเหล่านี้นะครับก็มีความพยายามอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าพื้นที่ใดนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของ ฝ่ายปฏิบัติการ หน่วยเฉพาะกิจต่างๆก็ต้องควบคุมดูแลพื้นที่ การให้รัดกุมนะครับ อาจจะเกิดข้อบกพร่องกันซึ่งในขณะนี้เราก็ได้ดำเนินการ ติดตามกลุ่มคนร้ายกันอยู่ครับ